ก็สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับก็มาพบมาพ้อกัน อีกคือเก่านะครับกับ ผม นะครับกุญแจซอน หรือว่าครูซอนแคนซิ่งนะครับ ก็มื้อนี้ก็ อีมา แนะนำสิ่งดีๆนะครับแล้วก็ มอบ เขาเรียกว่าโน้ต นะครับ โน้ตลายสุดสะแนนแคนเจ็ดนะครับคีย์ D minor นะครับแคนของสังโก้นะครับ ผู้ที่เป่านั้นอยู่ในคลิปนั้นก็คือ บักทิว นะครับ วงสำรวยเสียงแคนนั่นเองนะครับเป็นที่โด่งดัง นะครับหลายแสนวิวนะครับรวมๆกันแล้วได้ ล้านเป็นล้านล้านวิว นะครับนะ ก็เรียกร้องกันมาหลายนะครับก็เลย แกะมาให้ เป่ากันเล่นนะครับ นั่นก็คือลาย สุดสะแนนแคนเจ็ดของ บักทิว วงสำรวยเสียงแคนนั่นเองนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ นะครับก่อนอีไปชมกันนะครับ คราวนี้ โน้ตนะครับ อี5ได้ยังไงก็คือเดี๋ยวผมอี โพสต์ไว้นะครับ ในYouTube หรือ Facebook นะครับหรือว่า TikTok นะครับ ซื้อซองเดียวกันก็คือซองกุญแจซอนมิวสิก ครูซอนแคนซิ่งนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวผมอีโพสต์ไว้ให้นะครับโดยเฉพาะ ซอง YouTube นะครับก็ ไปที่โพสต์ นะครับ แล้วก็วางลิงก์ไว้ ใต้คอมเมนต์นะครับ ที่คำอธิบายนั่นเอง เนาะ แล้วก็สามารถสอบถามนะครับ หรือ เรียน กลุ่มนะครับทาง Facebook ก็ได้นะครับ ผมวางลิงก์ไว้ให้อยู่ใต้คอมเมนต์ นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ มาเบิ่งครับสุดสะแนนแคนเจ็ดของบักทิวสำรวยเสียงแคนครับ บรรทัดที่1ครับ ขออนุญาตพูดไทยกันแล้วกันนะครับนะ ซอน ซอน ซอนซอนซอน นะครับ บรรทัดที่2ครับ ซอนมีซอนมีซอนลาซอนลาโดซอนมีซอนตอดซอนมีซอนลาซอนลาโดซอน นะครับ มีการใช้เสียงประสานด้วยนะครับ นะ ประกอบไปด้วย โน้ตกดค้างที่ตัวซอนนะครับ แล้วก็ ด้านขวานะครับต่อที่ตัวเลนะครับ นะ แล้วก็ด้านซ้าย กด นิ้วโป้ ด้านซ้ายนะครับกดที่โดนะครับ แล้วก็ กดที่มีนะครับเสียงมี มันก็จะเป็น มีซอนตอดซอนมีซอนลาซอนลาโดซอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ บรรทัดที่3ครับ โดเลโดลาโดลาซอนลาซอนมีซอนมี ซอนซอนมีเลโดโดเลมีเลซอนมีนะครับ นะครับ ต่อไปบรรทัดที่4ครับมีการตอดนะ ต่อจากบรรทัดที่3ก็คือ กดมีค้างไว้ด้านขวานะครับ นะ แล้วก็ต่อด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ โป้นะครับ เราตกตัวมีอยู่แล้วก็กดค้างไว้นะครับ ก็จะต่อตรงนี้นะครับ โดกับมีนะครับด้านซ้าย เห็นไหมครับ แล้วก็เป่าซ้ำนะครับเมื่อตอดแล้ว นะตอดมี ซอนมีเลโดโดเลมีเลซอนมีซอนลาซอนมีซอนมีเลมีเลโดลาโดนะครับ แล้วก็บรรทัดที่5นะครับ บรรทัดที่5มา4ห้องนะครับซอนลาซอนมีซอนมีเลมีเลโดลาโด คราวนี้ ทุกคนนะครับเพื่อนๆทุกคนจะเห็น ตัวเอียงนะครับ ตัวเอียงตัวนั้น นะตัวอักษรเอียงๆแบบนั้นก็คือเปลี่ยน เขาเรียกว่าเปลี่ยนลายนะครับเปลี่ยนลายเป็นทางน้อย เล เลโดลาโดเลโดเลฟาเลซอนฟามีเลโดเลนะครับ มีการเปลี่ยนคีย์นะครับ ต่อไปบรรทัดที่ 6 ครับเลโดลาโดเลโดเลมีเลมีเลโดลาซอนกลับมา ลายสุดสะแนนอย่างเก่านะครับ นะครับ แล้วก็ ซอนมีซอนมีซอนลาซอนลาโด ลาซอนโดนะครับ จะเห็นท้ายห้อง บรรทัดที่6นะครับห้องที่8บรรทัดที่6มันจะมีตัว อักษรตัวเล็กๆนะครับ ลูกต้อย ก็กดลา กดโดค้างไว้นะครับแล้วก็เฉียวลา กดโดค้างไว้ครับ โป้ซ้ายนะครับ ซอนมีซอนมีซอนลาซอนลาโด นะครับ แต่ ต้นฉบับเขาเป่าเร็วจริงๆนะครับเป่าเร็วเวลาฝึกเราต้องฝึกช้าๆไปก่อนนะครับ เขาเป่า มั่วหรือไม่นะครับ ไม่ได้มั่วนะครับไม่ได้มั่ว ของพวกนี้เขาฝึกมานะครับ พร้อมกับการด้นและการเดา นะครับ ถามว่ามีบางลูก มีด้นไหมมีครับนะแต่เขาฝึกมาแบบนี้ก็คือ มันสามารถด้นและเดาได้ครับลายสุดสะแนน คือ จะไปแบบทางไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ผู้ที่จะบรรเลงนะครับ คราวนี้มือกลองกับมือเบสเขาจับทางได้ยังไงนะครับหรือมือกีตาร์เขาจับทางยังไงเขาเล่น จนเข้าขากันแล้วนะครับเขาเล่นจนเข้าขามองตาก็รู้ว่า อาจจะเปลี่ยนคีย์แล้วนะจะไปเพลงอื่น นะครับจะตกลายอื่นแล้วนะครับอันนี้เขารู้ทางกันมาแล้วนะครับ คราวนี้มาดูบรรทัดที่7ครับเลเลโดลาโดลาซอนโดนะ โดลาซอนโดเรมีโดเรนะครับ มีซอนลาซอนมีซอนมีโดเรมีโดเร มานี่บรรทัดที่7นะครับต่อไปบรรทัดที่8ครับดูตามไปเรื่อยๆนะครับมีเลเลโดลาลาโดเลมีซอนลาซอนมีซอนมีเลโดลาโดเลโดนะ ต่อไปครับ บรรทัดที่9นะครับ มีซอนลาโด มีโดเรมีโดเร มีซอนลาซอนมีซอนมีโดเรมีโดเร ต่อไปบรรทัดที่10ครับ มีเลโดลาโดเลโดลาโดเลโดนะ ตรงนี้ นี่คือการด้นดูบรรทัดที่10นะครับมีเลโดลาโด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 เลโดลาซอนซอน นะ ตรงนี้ มันคือการด้นนะครับ จะย้ายไปทางอื่นหรือจะไปทางไหน แล้วแต่ผู้เป่านะครับ นะ ลาโดเลโด มีทั้งหมดกี่ห้องเนี่ย นะมี6ห้องนะครับมีเลโดลาโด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 ลาโดเลโดลาโดเลโดลาซอนซอน นะ ต่อไปครับ ซอนมีซอนซอนมีซอน ซอนมีซอนซอนมีซอนมีซอนมีซอนโดลาซอนมีบรรทัดที่11ครับ ซอนมีซอนซอนมีซอนมีซอนมีซอนโดลาซอนมีมีซอนลาโดลาซอนมีมีซอนลาโดลาซอนมี นะครับ ต่อไปบรรทัดที่12ครับ มีซอนลาโดลาซอนมีมีเลโดลามีโดเล โดลาซอนมีซอนมีเลโดลามีโดเล นะครับ ต่อไปบรรทัดที่13ครับ โด โดโดมีโดมีโดโดมีโดมีโดโดมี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 โดเล ต่อไปบรรทัดที่14ครับ เลโดทีโดทีโดเล ต้องช้าๆนะครับเพราะเป็นทางมือที่เราไม่เคยนะครับ เลโดทีโดทีโดเลโดเลโดมีโดมีโดเลเลโดทีทีโดเลเลโดมีมีโดเลนะครับลองช้าๆกันนะครับ เป่าค่อนข้างยากนิดนึงครับนะ ลายสุดสะแนนเป็นลายทางครูนะครับของหมอแคน นะครับ ไม่ว่าจะใครก็ช่างนะครับมี6ลายหลักนะครับ นะ มี ลายใหญ่ นะครับลายน้อย ลายสุดสะแนน ลายใหญ่ลายน้อยลายสุดสะแนนลายสร้อยลายโปซ้ายนะครับลายเซ นะครับมีอยู่6ลายนะครับสำหรับหมอแคนนะครับ แต่ถ้าภาคกลางเราเนี่ย เล่นแค่สุดสะแนนทางน้อย แล้วก็ทางใหญ่ ก็พอแล้วครับนะหรือลายใหญ่ก็พอแล้วครับ ทางใหญ่กับลายใหญ่ ไม่เหมือนกันนะครับคนละอย่างกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ บรรทัดที่15ครับ มีเลโดลาซอนซอน มีเลโดลาซอนซอนมีเลโดลาซอนซอนมีเลโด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 4ครั้งนะครับ นะครับ ไปดูหน้าถัดไปเลยครับนะ อย่าลืมนะครับตัวอักษรสีแดงนะครับกด เสียงประสานพร้อมกัน นะครับข้างบนบรรทัดที่4นะครับบรรทัดที่2และบรรทัดที่4จะมีตัวอักษรสีแดงเห็นไหมครับนะแล้วก็ ตัวโน้ตเอียงนะครับ คือการเปลี่ยนลายนะครับเป็นทางน้อยนะครับ มาดูบรรทัดที่16นะครับต่อหน้าที่2นะครับ อันนี้ บรรทัดที่16จะเปลี่ยนลาย นะครับเป็น ลายน้อยทางน้อยนะครับจะเป็นทางน้อย มีซอนมีเลโดลามีโดเล พอเลปั๊บเนี่ย นะนิ้ว มือขวาเนี่ยต้องเปลี่ยนนะครับ กดตัวลาด้วยกดตัวเลด้วยเนื่องจากเป็นทางน้อยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายกดตัวเลนะครับ นะ ถ้าเป็น แคนอีสานก็ต้องประกบให้หมดครับ นะ เริ่มเปลี่ยนคีย์เลยไหมครับ เล ซอนฟาเลซอนเลฟา นะครับ เป่าช้าๆนะครับ มีซอนมีเลโดลามีโดเลเลซอนฟาเลซอนเลฟา ต่อไปนะครับ บรรทัดที่17ครับ เลโดเลโดเลฟาฟาเลซอนซอนเลฟา เลโดเลโดเลฟาเลฟาเลซอนเลฟาซอนฟา นะครับ ซอนเนี่ย พยายาม เล่นทางขวานะครับ เลฟาซอนฟาไม่ทันอยู่แล้วครับ นะมัวไปเล่นทางข้างซ้ายเนี่ย อันนี้คือเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับจะเห็นได้ว่าผมเล่นสอนครั้งนี้ ไม่ได้กดสอนข้างนี้เลยนะครับถ้าไม่งั้นมันจะไม่ทันนะครับ หรือต้อง แบบนี้นะครับ <laughs> ต้องเล่นแบบนี้ นี่ต้องเล่นแบบนี้นะครับมันถึงจะทันแต่สำหรับเทคนิคผมก็คือ ซอนด้านซ้ายไม่ต้องไปเฉียวมันนะครับไม่ต้องไปกดมัน นะครับ ต่อไปบรรทัดที่18ครับ เลฟาเลโดเลฟาเลฟา คราวนี้ จะเห็นตัวอักษรนะครับตัวเล็กๆนะครับ ก็กด ลาค้างไว้ เป่าแบบนี้สัก10นะครับ มัน10ห้องนะครับ1 3 4 5 6 7 8 9 10ไปจนถึงบรรทัดที่19ห้องที่6นะครับนะ กระเป๋าไปเรื่อย10ครั้ง กดลาค้างไว้ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ แล้วก็ ฟาลาซอนลาฟาซอนลา นะ สมมติถึง10แล้ว นะครับอันนี้ถึงบรรทัดที่19นะครับต่อไป บรรทัดที่20นะครับ ฟาลาซอนลาฟาซอนลาฟาลาซอนฟาเลโดเล จะเห็นตัวหนังสือตัวเล็กๆแล้วเลกับฟาเห็นไหมครับเลโยมหาฟา ฟา มันจะเสียงต้อย เลฟา นะ เลโดเลฟาเลฟาเลโดลาซอนลา เหมือนเดิมครับบรรทัดที่21ก็เป่าเหมือนกัน ฟา เลโดเลฟาเลฟาเลโดลาซอนลาลาลาฟาซอนลาฟาลาซอนลาฟาซอนลา ลาลาฟาซอนลาฟาลาซอนลาฟาซอนลานะครับต่อไปบรรทัดที่22นะครับดูโน้ตตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ฟาซอนลาฟามีฟาซอนลาฟาลาซอนฟาเลโดเล นะ ฟาซอนลาฟามีฟาซอนลาฟาลาซอนฟาเลโดเล มาอีกแล้วต้อยเลโดเลฟาเลฟาเลโดลาซอนลา หรือ ฟาเลซอนเล โดลาซอนลาโดเลฟาเลโดลาซอนลาอย่างนี้ก็ได้ครับแต่ต้นฉบับเขาเป็นแบบนี้ นะครับ ถ้าเป็นแคน8ก็จะ เล่นนิ้วก้อยนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับมันจะไปได้นะครับแต่เนื่องจากเป็นแคน7คือ เขาเรียกว่าสมรรถภาพ นะครับ มีเท่านั้นนะครับ ผมถึงชอบแคน8นะครับเพราะว่า เวลาขึ้นเสียงสูงแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ลาฟาโซลา ลาฟาโซลาฟาลาซอนฟาเลโดเลนะครับ บรรทัดที่23ครับ บรรทัดที่23ไปแล้วนะฮะฟาโซลาฟาลาซอนฟาเลโดเลนะครับมาดูบรรทัดที่24ครับ ลาลาลาโดลาซอนฟามีเลโดเลฟาลาโดเล อันนี้นะครับก็จบลายของสุดสะแนนและทางน้อย นะครับ ใครจะเปลี่ยนทางก็ได้นะครับ ลาลาลา นะ กลับมาสุดสะแนนอย่างเก่านะครับ จนจน ซนซนตอดซนตอดซน กดซอนค้างไว้นะครับกดซอนค้างไว้เนื่องจากเป็นลายสุดสะแนนนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ตอดข้างขวาตรงเลตรงซอน นะกดซอนค้างไว้ ด้านซ้ายก็ตอดมี ตอดโดด้วยฮะด้านซ้ายนะครับ โป้ซ้ายกับมีนะครับ มีเลโด ลาโดมีเลตนมีเลโดลามีโดเล นะ สุดท้าย โดเลเลโดมีเลเลโดเลเลโดมีเลเลนะครับ หรือจะจบแบบนี้นะครับ ซอนมีเลโดเลโดลาเลโดลาเลโด ลาซอน นะครับ ก็ จบลงไปแล้ว นะครับสำหรับลายสุดสะแนนแคนเจ็ดของบักทิวสำรวยเสียงแคนครับ มีโน้ตจำนวน2หน้านะครับแล้วก็ท่านดูนะครับนะ สังเกตนะครับโน้ตตัวสีแดงนะครับกดเสียงประสานพร้อมกันนะครับแล้วก็ ตัวโน้ต เอียงนะครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนลายเป็นทางน้อยนั่นเอง นะครับ ครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ นะครับ ท่านใดที่จะ เรียนแบบเป็นกลุ่ม Facebook นะครับก็ติดต่อ ด้านล่างนี้นะครับผมจะวางลิงก์ Facebook ไว้ให้ นะครับหรือโทรมาที่ 0635745614 0635745614 นะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ